กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา กระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ ขออนุญาตเรียน ชี้แจงถึงการแก้ไข ของคณะกรรมาธิการในมาตรา 3 ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ใน มาตรา 3 เนี่ย แต่เดิม ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง3ท่าน 3คณะ ที่ได้นำเสนอ ต่อสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่1ก็มีเพียง2มาตรา คือเป็นมาตรา ที่เกี่ยวกับ การ ดำเนินการในกรณีให้ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือเจ้าที่อื่นของรัฐกระทำการใดๆโดยไม่ชอบด้วยหน้าที่และอำนาจอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใด ซึ่งมีคำว่าหรือดำเนินการใดๆที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครได้ผู้สมัครใด อันนี้อยู่ในมาตรา 34 ของร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 คือถ้าเราย้อนไปฉบับแรกเนี่ยจะเป็นฉบับปี 45 หลังจากที่รัฐธรรมนูญปี 40 ประกาศใช้ ก็มีพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นออกมา ปี 45 ต่อมา ในสมัยสนช.ก็ได้มีการ ยกร่างพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งท้องถิ่นขึ้นมาใหม่ เป็นปีพ.ศ. 2562 ซึ่งก็ใกล้เคียงกับของปี 45 อาจจะมีรายละเอียด การกำหนดโทษการดำเนินการการเลือกตั้งที่แตกต่างกันบ้าง แต่ที่เป็นประเด็นที่ทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง3ท่านได้หยิบขึ้นมา เพื่อขอแก้ไข ก็โดยเหตุที่ว่า ในฉบับปี 45 เนี่ย ไม่ได้มีเขียน ว่าหรือดำเนินการใดๆที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครใด ในวรรค ในมาตรา 29 แต่พอมามาตรา 34 ใช้ข้อความเหมือนมาตรา 29 ของปี 45 แต่เติมคำว่าหรือดำเนินการใดๆที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร ใด ก็จึงทำให้เกิดปัญหาในการตีความ ว่าการกระทำที่เป็นคุณ อาจจะหมายถึงการไปช่วยปราศัยหาเสียง ซึ่งทำให้ หลังจาก การเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งมีการเลือกตั้ง ที่จัดขึ้นโดยรัฐบาล ทั้งอบจ.เทศบาล อบต.กทม.และพัทยา จึงไม่มี ผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านการเมืองเช่นการเมืองสสหรือผู้บริหารท้องถิ่นจากท้องถิ่นต่างๆเนี่ย ลงไปช่วยผู้สมัครหาเสียง ก็โดยที่ กลัวจะเป็นการขัดกับคำว่า หรือดำเนินการใดที่เป็นคุณนะ ตาม มาตรา 34 ของพรบปี 62 ตรงนี้ผู้แทนสภาผู้แทนก็เลยได้ตัด ในส่วนนี้ออก จากวรรคนี้คือหรือดำเนินการใดที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครใด เมื่อตัดออกก็จะไปเหมือนกับมาตรา 29 ของปี 45 ซึ่งในกรรมาธิการของเราเนี่ยมี รองเลขากกต.อยู่ ท่านก็ยืนยันว่า ถ้าเขียนเหมือนปี 45 แล้ว ไม่ได้ห้ามไว้ ที่จะไม่ให้ผู้บุคคลเหล่านี้ไปช่วยหาเสียง ก็จึงต้องหาเสียงได้เพียงแต่ก็ยังต้องอยู่ในกรอบว่า กระทำการใดๆโดยมิชอบด้วยอำนาจหน้าที่อเมริกากลั่นแกล้งผู้สมัครใดเขาอันนั้นก็ดำเนินการไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จึง เป็นที่มาของการแก้ไขของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทางคณะกรรมาธิการก็เห็นด้วย ในการตัดข้อความว่า หรือดำเนินการใดที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครใด ออกนะครับ จากวรรคหนึ่ง แต่ประเด็นที่ กรรมาธิการได้แก้ไขก็คือว่า ในขั้นการ พิจารณาวาระที่สองของ กรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎร เขาได้เพิ่มวรรคหนึ่งขึ้นมาเอาวรรคหนึ่งเดิมไปเป็นวรรคสอง และเพิ่มวรรคหนึ่งใหม่ วรรคหนึ่งใหม่เขาเขียนว่า ข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นหรือเจ้าที่อื่นของรัฐ อาจช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งได้ เพิ่มอันนี้เข้าไปในวรรคหนึ่งและวรรคหนึ่งเดิมกลายเป็นวรรคสอง วรรคสองเดิมกลายเป็นวรรคสาม การเพิ่มวรรคหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ทางกรรมาธิการของวุฒิสภาได้พิจารณาแล้ว แล้วก็ร่วมกับทางผู้แทนจากสำนักงานกฤษฎีกา ว่าวรรคหนึ่งที่เขียน อย่างที่ผมได้อ่านให้ฟังเนี่ย เกินความจำเป็น เพราะว่าการเขียนวรรคสองโดยตัดคำว่าหรือดำเนินการใดที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครใดออก ก็เปิด ช่องให้ บุคคล เหล่านี้สามารถลงไปช่วยหาเสียงได้อยู่แล้วถ้าไม่ใช่เป็นการกระทำตามอำนาจหน้าที่ที่ไม่เหมาะสมนะฮะ เพราะฉะนั้น จึงเห็นควรว่าควรจะตัดวรรคหนึ่งออกไปเพราะไม่มีความจำเป็น อีกทั้งมาตรา 34 ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ อยู่ในหมวดที่ เกี่ยวกับการดำเนินการเลือกตั้ง การดำเนินการเลือกตั้งจึงไม่สมควรที่จะนำข้อความนี้มา บรรจุไว้ ใน หมวดนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นการตัดออก ก็จะไปเหมือนกับร่างทั้ง3ร่าง ที่สส ได้เสนอในวาระที่1ในสภาผู้แทนราษฎร ไปแล้วนะฮะก็จึงได้มีมติ เห็นชอบว่าควรตัดวรรคที่1ออกเพราะเกินความจำเป็น ส่วนในวรรคที่2ก็จึงเลื่อนมาเป็นวรรคที่1นะฮะถ้าท่านดู ในตัวร่าง ที่เรานำเสนอต่อวุฒิสภาเนี่ย อันนี้เป็นวิธีการเขียน การแก้ไขร่างพระราชบัญญัติ เมื่อตัดวรรคที่หนึ่งออกวรรคที่หนึ่งก็จะว่าง เมื่อว่างก็เลยต้องเลื่อนวรรคที่สองมาเป็นวรรคที่หนึ่ง มันท่านจะเห็นว่าเราเลื่อนวรรคที่สองในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่านะฮะ จนจบจนถึงว่าสั่งให้ยุติหรือรับการทำนั้นได้ขึ้นมากลายเป็นวรรคที่หนึ่งแทน ถัดลงไป คือวรรคที่สองเดิมก็ตัดทิ้ง เพราะวรรคที่สองเดิมได้กลายมาเป็นวรรคที่หนึ่งแล้ว ส่วนวรรคที่สามนั้นได้มีการแก้ไขอยู่ คำเดียวคือแค่แก้คำว่าให้กรรมการเลือกตั้งที่ผู้เป็นการทำตามวรรคสอง เนื่องจากวรรคสองไม่มีแล้ว เพราะวรรคสองกลายเป็นวรรคหนึ่งก็จึงแก้สองเป็นหนึ่ง มันการดำเนินการของคณะกรรมาธิการชุดนี้ ก็จึงตัดวรรคที่หนึ่งออกเลื่อนวรรคที่สองไปเป็นวรรคที่หนึ่ง แล้วก็แก้ เลื่อนวรรคที่ สามมาเป็นวรรคที่สองนะฮะแล้วก็แก้คำว่าสองมาเป็นหนึ่ง ก็จะสอดคล้อง กับ ที่สภาผู้แทนได้ยกร่างมาเพียงแต่ว่า ตัดวรรคหนึ่งที่ไม่มีความจำเป็นออกครับก็กลับเรียนให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้รับทราบหากมีข้อคิดเห็นข้อสงสัยเพิ่มเติม กรรมาธิการของเรานะซึ่งมีผู้แทน จาก คณะกรรมการกฤษฎีกา และจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ก็พร้อมที่จะ ตอบข้อซักถามของท่าน ครับขอบพระคุณครับท่านประธาน